สวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์นก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่สกุชชี่ธรรมดานะ ที่กล้วยบิ๊กไบนะก็จะกล้วยเรียกกล้วยบิ๊กไบนะคะนะ ตรงนี้มันก็จะแข็งๆแล้วนะตรงนี้ เรามาบีบความ slow กัน slow มากเลยอะ ดูดิ มันเป็นรอยสวยมาก จะมีเอ่อตำไม่ไม่ค่อยมีตำหนินะคะตำหนิก็ จะมีตรงเนี้ยมองเห็นไหมนะเออไม่เห็นไหม ต่อไปอันที่สองค่ะ ชาดำสวัสดีครับ ผมคือไข่ขี้เกียจครับ ดาดำดาดำดาดำแต่เราจะ มา ดูความ slow นะคะ นี่มันดูดดูดนิ้วมันอยู่นะ เดี๋ยวเรามาบีบกันนะหนึ่งสองสาม โอ้โห slow ที่สุดในโลกเลย มีตำหนิด้วยนะ นี่บายเลย เรามาบีบความ slow กัน แต่ดำแต่ดำ slow มากนะคะ แล้วเฟิร์นขอจบไปแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เฟิร์นเปลี่ยนเป็นช่องใหม่แล้วนะคะ ชื่อว่า fernmyTV fernmyTV ค่ะ บ๊ายบาย